ว้าว ว้าว วิวสวยมากค่ะตรงนี้ ต้นไม้เต็มไปด้วยหิมะ
전방에 터널이 있습니다.
สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวคังวอนโดค่ะ ช่วงจังหวะหิมะตกๆ คุณสามีพาขับรถออกนอกบ้าน นะ แล้วก็ผ่านอุโมงค์ไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ นะตอนนี้ที่คังวอนโดอากาศมันเย็นกว่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าเทือกเขาก็เยอะ นะ ช่วงนี้หิมะก็ตกทั่วประเทศอะช่วงนี้ นะเป็นวันหยุดของคุณสามีพอดี วันไหนที่หิมะตกเนาะ อากาศมันก็ดูแบบมืดๆหน่อยนะ เข้ามาอุโมงค์ก็จะมีแสงไฟสีสวย นะคะ เพราะในเกาหลีเนี่ยนะคะภูเขามันเยอะ การที่จะสร้างถนนบนตามไหล่เขาเนี่ยมันอันตรายช่วงหิมะตกนะคะ เกาหลีก็ใช้วิธีการเจาะอุโมงค์นะคะ ก็คือเขาเชื่อมเขาเลยค่ะ เยอะมากนะคะ ก็เป็นแบบคืออุโมงค์ต่ออุโมงค์เลยนะคะ ก็คือแบบค่อนข้างที่จะเยอะอะ 여기 터널 너무 많다. คลิปนี้ตั้งคำถามดีไหมว่าเราผ่านอุโมงค์มากี่อุโมงค์แล้วเนี่ย ขนาดไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นจากบ้านนะ ช่วงนี้หมอกก็เยอะนะคะ เป็นช่วงที่หิมะตกด้วย ดูสิคะ โอ้โฮ แบบไอ้นี่มาก ถ้าสมมติว่าใครขับรถไปเหยียบทับเส้นสีขาวเสียงมันจะดังวิวหนวกหูทั่วอุโมงค์เลยอะนะคะ ต้องไปตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้ ห้ามไปเหยียบเส้นสีขาวเด็ดขาด โอ้โฮ สีรุ้งสวยเชียว นะแซวคุณสามี ว่าก็เจาะอุโมงค์เยอะขนาดนี้ เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยเสียภาษีเยอะเนาะ รัฐบาลก็เลยมีเงินเยอะเลยสร้างเยอะนะคะ สามีเขาบอกว่าพยักหน้า เขาบอกว่าเห็นด้วย เพราะปีปีหนึ่งเสียภาษีเยอะมากอะ มีคนขับรถ ทับเส้นสีขาวค่ะ มันก็เลยมีเสียงเพลงเตือน อื้อฮือ ยาวได้ใจจริงๆ เพราะความยาวนะคะ เขาก็เลยมีสีสันแบบ เยอะมากเลย อุโมงค์มันยาว เฉพาะอุโมงค์นี้อุโมงค์เดียวขับรถมาเกือบ5 นาทีค่ะ 여기 너무 길어지 않아 이거?
이게 제일 길어.
제일 길어? อ๋อเขาบอกสามีบอกว่าอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดนะ ยาวที่สุดแล้วก็สวยด้วยนะคะแต่ละจุดเขาก็จะมีไฟแสงสี นี่เราขับรถนะคะเล็กถ่ายทำมาตั้งแต่เริ่มเข้ามาเฉพาะอุโมงค์นี้อุโมงค์เดียวกับ5 นาทีกว่าแล้วค่ะตอนนี้ยังไม่สุดเลย โอ้โห ยาวของจริงค่ะ
약 12km 앞에서 오른쪽 방향 강원도 방면입니다.
이가 한국 이 터널 최고야?
몰라.
สามีไม่รู้รู้แต่ว่าเส้นทางนี้ใช้บ่อยเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดความยาวที่ขับรถเข้าอุโมงค์เส้นนี้6 นาทีนะ6 นาทีกว่าโอ้โหสุดยอดมาก
전방에 터널이 있습니다.
กว่าจะออกมาเจอแสงสว่างเนาะใจแทบขาด
안전운행
ข้างล่างน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ รถเราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้ เนี่ยก็เข้าลงมาพื้นราบแล้วนะคะ แต่ว่าทางด้านซ้ายยังเป็นภูเขาซอลักซานอยู่ แต่ว่าทางด้านขวาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ
약 1km
เป็นบ้านเป็นไอ้นี่ ผ่านหมู่บ้านมานะคะ พอเลยไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นทะเล ฝั่งนี้เป็นทะเลสะอาดนะคะ เป็นทะเลน้ำลึก ซึ่งมีความแตกต่างจากทะเลฝั่งอินชอน
원입니다. 그 다음 오른쪽 방향 출구입니다.
โอเค มาเส้นนี้หลายท่านก็จะจำได้อยู่ ข้างหน้านี้ก็เราเคยมานอนรีสอร์ทกันเยอะมากนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะคะ นั่งรถเที่ยวแบบมาราธอนมากเลย ต้องนั่งคู่คุณสามีเขาจะได้ไม่หลับเนาะ เขาขับรถ ถ้าเกิดหลับแล้วเป็นเรื่อง โอเคนะคะ และแล้วเราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินกับการนั่งชมแล้วก็ลอดอุโมงค์นะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ มีอุโมงค์ที่ลอดก็คือเขาเรียกว่า 60 นะคะ แล้วเราก็มาถึงที่หมายที่ช็อกโซ่นะคะ ก็คือออกเสียงไม่ถูกนะ ก็คือที่แน่ๆคือมากินปลาดิบนะคะ เพื่อนๆก็อยู่ด้านบนนี่ค่ะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ นั่นก็คืออาหารทะเลนะคะ สาหร่ายทะเลแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็พวกปลาดิบทั้งหลาย เรามาติดกับทะเลเลียบทะเลเลยค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราขับรถมาไกลมากมากินปลาดิบกัน นะ ผ่านซอลักซานมาเมื่อกี้ค่ะ อีกเมืองอยู่นี่เลียบกับทะเลเป็นทะเลน้ำสะอาดนะคะ อันนี้ค่ะ มาถึงจุดเลย จอดรถเมื่อกี้แล้วก็ลงมา โอเคนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเมือง เห็นปลาตากแห้งบ่ เนี่ย สัญลักษณ์ของเมืองเลยล่ะค่ะ ปลาตากแห้งเพียบเลย หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ